เสียงเตือนจากโทรศัพท์ในมือคุณดังขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุก แต่เป็นเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันข่าว จากกลุ่มไลน์ที่ส่งต่อข้อมูลความผันผวนทางเศรษฐกิจ หรือกราฟตัวเลขบางอย่างที่ดิ่งลงจนใจหาย ทั้งที่กาแฟแก้วแรกยังไม่ทันตกถึงท้อง แต่ความกังวลระลอกแรกกลับจู่โจมเข้าที่กลางอกอย่างรวดเร็ว ปี สองพันยี่สิบหก ปีที่เราต่างหวังลึกๆว่า อะไรๆมันน่าจะนิ่งขึ้น แต่ดูเหมือนโลกใบนี้จะสนุกกับการหมุนเหวี่ยงเราให้แรงกว่าเดิม ค่าครองชีพที่ขยับตัวเหมือนน้ำขึ้น เทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาแทนที่จนเรารู้สึกว่าตามไม่ทัน ข่าวสังคมที่ชวนให้หดหู่และตั้งคำถามกับความปลอดภัย บรรยากาศรอบตัวมันดูเหมือนพายุลูกใหญ่ที่พัดกระหน่ำไม่หยุดหย่อน จนบางครั้งเราก็เผลอรู้สึกโคลงเคลงเหมือนยืนอยู่บนแพไม้ไผ่กลางมหาสมุทร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองใหญ่ใจบาง สถานีหยุดพักฮีลใจสำหรับคนเมืองให้มีแรงสู้ต่ออย่างเข้าใจ ในวันที่ลมแรงขนาดนี้ ผมเข้าใจดีเลยครับ ว่าการจะบอกให้ใจเย็นๆมันยากแค่ไหน พวกเราคนเมืองถูกฝึกมาให้ตื่นตัวกับทุกความเปลี่ยนแปลง เราถูกสอนว่าถ้าไม่รู้ข่าวเราจะโง่ ถ้าไม่รู้เทรนด์เราจะตกยุค ถ้าไม่รีบปรับตัวตามเศรษฐกิจเราจะอดตาย สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราจึงทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรดาร์ในหัวเราหมุนติ้วเพื่อจับสัญญาณอันตรายรอบทิศ จนกลายเป็นความตึงเครียดที่สะสมอยู่ใต้ผิวหนังโดยไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งพยายามตามโลกให้ทันเท่าไหร่ ข้างในใจมันยิ่งกลวงและสั่นไหวมากเท่านั้น ความเข้าใจผิดที่เรามักเผลอทำร้ายตัวเองในสภาวะแบบนี้คือการคิดว่า ความนิ่งเท่ากับความไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว หรือการคิดว่าความสงบเท่ากับการยอมแพ้ เราเลยพยายามทำตัวเป็นกังหันลมที่ต้องหมุนตามแรงลมของสังคมอยู่ตลอดเวลา ใครว่าอะไรดีเราต้องไป ใครว่าอะไรน่ากลัวเราต้องตระหนก เศรษฐกิจว่าแย่เราก็รีบหดหู่ตาม เรายอมให้ปัจจัยภายนอกมากำหนดอุณหภูมิในใจเราจนหมดสิ้น เราโทษตัวเองในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ เราด่าตัวเองว่าทำไมไม่เก่งเหมือนคนอื่นที่เขาดูรอด ทำไมฉันถึงจัดการพอร์ตการลงทุนได้ไม่เรื่อง ทำไมฉันถึงยังย่ำอยู่ที่เดิมในวันที่โลกหมุนไปไกล เสียงวิจารณ์ตัวเองเหล่านี้มันดังแข่งกับเสียงพายุข้างนอก จนทำให้พื้นที่เล็กๆในใจที่ควรจะเป็นที่หลบภัย กลายเป็นสนามรบที่เราต่อสู้กับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ลองมองความจริงกันแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ ในพายุปี สองพันยี่สิบหก นี้ ความผันผวนคือธรรมชาติของมัน เศรษฐกิจที่มีขึ้นมีลงคือธรรมชาติของกลไกโลก สังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งคือธรรมชาติของมนุษย์ที่หลากหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นอินพุตที่เราควบคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เรายืนเซไปบ้างในวันที่ลมแรง การที่เราจะรู้สึกใจหายวาบในวันที่เห็นตัวเลขในบัญชี มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยครับ มันไม่ใช่ความอ่อนแอ และมันไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือปฏิกิริยาปกติของมนุษย์ตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่กำลังพยายามประคองชีวิตท่ามกลางแรงเหวี่ยงมหาศาล คุณกำลังทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดแล้วในแบบที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้นะครับ การที่คุณยังตื่นขึ้นมา ยังไปทำงาน ยังดูแลครอบครัว ยังพยายามหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ใส่ตัว นั่นคือความแข็งแกร่งที่น่านับถือมากแล้วนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าพายุแรงแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราเอาตัวเราไปผูกไว้กับอะไรต่างหาก ถ้าเราเอาความมั่นคงของใจไปผูกไว้กับกราฟเศรษฐกิจ ใจเราก็จะขึ้นลงตามกราฟ ถ้าเราเอาความสงบสุขของใจไปผูกไว้กับอารมณ์ของสังคม ใจเราก็จะร้อนรุ่มตามกระแสดราม่า และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ไอ้เชือกเส้นนั้นมันจะรัดตัวเราจนหายใจไม่ออก ความน่ากลัวของปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เรื่องข้าวยากหมากแพงเพียงอย่างเดียวนะครับ มันคือโรคระบาดทางอารมณ์ที่เรียกว่า ความตื่นตระหนกร่วมหมู่ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่วิ่ง ไม่ดิ้นรน ไม่ตะเกียกตะกาย เราจะไม่มีที่ยืนบนโลกใบนี้ แต่ในความจริง พื้นที่ยืนที่มั่นคงที่สุดไม่ได้อยู่ข้างนอกนั่น ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้น ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งงานที่สูงขึ้น แต่มันอยู่ข้างในตัวคุณเอง พื้นที่ที่พายุภายนอกพัดเข้ามาไม่ถึง ถ้าเรารู้จักวิธีที่จะสร้างกำแพงกั้นลมที่แข็งแรงพอ วันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนให้คุณหนีปัญหา หรือทำเป็นมองไม่เห็นวิกฤตนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจยังต้องแก้ไข ปัญหาสังคมยังต้องรับรู้ แต่เราจะรับมือกับมันด้วยท่าทีแบบไหน นั่นคือสิ่งที่เราเลือกได้ เราจะเลือกเป็นใบไม้แห้งที่ปลิวหว่อนไปตามลมจนหารากเหง้าตัวเองไม่เจอ หรือเราจะเลือกเป็นหินผาที่แม้จะเปียกฝน แม้จะถูกลมกัดกร่อน แต่ก็ยังตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิมด้วยความสงบ การนิ่งท่ามกลางพายุไม่ใช่การหลับหูหลับตานะครับ แต่มันคือการตื่นรู้อย่างมีสติ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องปล่อยวาง และรู้ว่าในวันที่โลกข้างนอกเสียงดังที่สุด เราต้องทำให้เสียงข้างในใจเราเบาและนุ่มนวลที่สุด เพื่อปลอบประโลมตัวเราเองให้ผ่านคืนวันเหล่านี้ไปให้ได้ หากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าทุกอย่างมันรุมเร้าจนหัวหมุนไปหมด อยากให้ลองวางโทรศัพท์ลงสักครู่นะครับ แล้วหายใจเข้าลึกๆ อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องรับรู้อะไรสัก ห้า นาที โลกจะไม่ล่มสลายภายใน ห้า นาทีนี้แน่นอนครับ แต่ ห้า นาทีนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวที่คุณจะได้กลับมารู้สึกตัวว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันยังปลอดภัย ท่ามกลางความวุ่นวายที่รายล้อม เราจะค่อยๆ หาทางสร้างสมอทางใจไปด้วยกันเพื่อเพื่อให้คุณมีหลักยึดที่มั่นคง ไม่ว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเหวี่ยงแรงแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราลองมองภาพพายุหมุนจากมุมสูงดูสักครั้ง เราจะเห็นความจริงทางธรรมชาติข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือไม่ว่าพายุจะลูกใหญ่แค่ไหน หรือหมุนแรงทำลายล้างเพียงใด ตรงจุดศูนย์กลางของมันจะมีความเงียบสงบเสมอ จุดที่เรียกว่า ตาพายุ คือพื้นที่เดียวที่ลมสงบ ท้องฟ้าโปร่ง และความบ้าคลั่งภายนอกทำอะไรไม่ได้ ปัญหาของคนเมืองในปี สองพันยี่สิบหก อย่างเรา ไม่ใช่การที่เราต้องเผชิญกับพายุเศรษฐกิจหรือสังคมหรอกครับ แต่ปัญหาคือเรามักจะเอาตัวเราไปยืนอยู่ที่ขอบพายุตลอดเวลา เราเอาตัวเองไปปะทะกับแรงเหวี่ยง เราเอาความรู้สึกไปผูกติดกับดัชนีหุ้นที่วิ่งขึ้นลงทุกวินาที เราเอาอารมณ์ไปแขวนไว้กับพาดหัวข่าวที่ถูกออกแบบมาให้กระตุ้นความกลัว เราหมุนติ้วไปตามกระแสสังคมที่บอกว่า ต้องรีบ ต้องรอด ต้องรวย จนเราเวียนหัวและหลงทิศทาง ความจริงที่อธิบายได้โดยไม่ต้องโทษความอ่อนแอของตัวเองเลยก็คือ สมองของมนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับวิกฤตซ้อนวิกฤตในระดับนี้ครับ บรรพบุรุษของเราตื่นตัวแค่ตอนเจอเสือ หรือตอนขาดแคลนอาหารเป็นครั้งคราว แต่พวกเราตื่นตัวกับแจ้งเตือนร้อยกว่าครั้งต่อวัน ตื่นตัวกับความผันผวนของค่าเงิน ตื่นตัวกับความขัดแย้งทางการเมืองอีกซีกโลก ระบบประสาทของเราจึงเหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกเร่งรอบจน overheat ตลอดเวลา อาการที่คุณรู้สึกเหนื่อยลึกๆ รู้สึกหมดไฟ หรือไม่อยากรับรู้อะไร มันไม่ใช่ความขี้เกียจครับ แต่มันคือกลไก safety cut ของร่างกาย ที่พยายามจะตัดวงจรไฟ เพื่อไม่ให้ฟิวส์ขาดไปจริง ๆ และในสภาวะเศรษฐกิจที่คาดเดายากแบบนี้ สิ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดคือ เราคิดว่าถ้าฉันกังวลให้มากพอ ฉันจะปลอดภัย เราคิดว่านั่งกลุ้มใจเรื่องเงินเฟ้อจะช่วยให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้น หรือการเสพข่าวดราม่าสังคมจะช่วยให้เราเป็นคนดีขึ้น แต่ในความจริงแล้ว ความกังวลไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ทางการเงิน และความตื่นตระหนกก็ไม่ได้ช่วยให้สังคมสงบสุขขึ้น มันมีแต่จะกัดกินพลังสมองส่วนที่สำคัญที่สุดไป นั่นคือส่วนที่ใช้ในการตัดสินใจอย่างมีสติ และมองหาโอกาส เมื่อเราเข้าใจกลไกนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นว่าการรับมือกับปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่การออกไปสู้รบปรบมือกับโลกภายนอก แต่คือการพาตัวเองเคลื่อนย้ายจากขอบพายุกลับเข้ามาสู่ตาพายุภายในใจเราเอง
การตั้งหลักใหม่ท่ามกลางความผันผวน เริ่มต้นด้วยศิลปะของการเลือกที่จะไม่รู้บ้าง ในยุคที่ข้อมูลมีค่าเท่ากับทอง แต่สำหรับสุขภาพจิตแล้ว การคัดกรองข้อมูลมีค่าเท่ากับชีวิต เราต้องกล้าที่จะเป็นผู้กำหนดว่า จะอนุญาตให้เรื่องไหนเข้ามาในรั้วบ้านของเราบ้าง และเรื่องไหนที่ต้องปล่อยให้มันเป็นเพียงเสียงลมผ่านนอกรั้วไป ลองจินตนาการถึงคำว่า วงกลมแห่งการควบคุมดูนะครับ ในวงกลมนี้มีแค่ความคิดของเรา คำพูดของเรา การกระทำของเรา และการใช้จ่ายของเรา ส่วนนอกวงกลมนั้น คือเศรษฐกิจโลก คือความคิดคนอื่น คืออนาคตที่ยังไม่มาถึง คนเมืองส่วนใหญ่ใช้พลังงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับสิ่งที่อยู่นอกวงกลม แล้วเหลือพลังงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาดูแลสิ่งที่อยู่ในมือ ผลลัพธ์คือ เราเหนื่อยฟรี และแก้ปัญหาตรงหน้าไม่ได้ มุมตั้งหลักใหม่ที่อ่อนโยนที่สุดสำหรับปีนี้ คือการลองกลับทิศทางการใช้พลังงานนั้นดูครับ ลองดึงพลังกลับมาที่สิ่งที่เราทำได้จริงในวันนี้ เศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน แต่เรายังคุมการจ่ายเงินมื้อนี้ได้ สังคมจะวุ่นวายแค่ไหน แต่เรายังคุมคำพูดที่เราจะคุยกับคนในบ้านได้ อนาคตจะน่ากลัวแค่ไหน แต่เรายังคุมเวลานอนคืนนี้ให้มีคุณภาพได้ นี่คือปรัชญาของการหดโลกให้เล็กลงครับ เมื่อโลกทั้งใบมันหนักเกินกว่าจะแบก ก็วางมันลงเถอะครับ แล้วแบกแค่โลกใบเล็กที่อยู่ตรงหน้าคุณก็พอ โลกที่มีแค่โต๊ะทำงานของคุณ โลกที่มีแค่จานข้าวของคุณ โลกที่มีแค่คนที่คุณรักไม่กี่คน การดูแลโลกใบเล็กนี้ให้ดีที่สุด ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นเดียวที่จะทำให้เรามีแรงเหลือพอ ที่จะไปช่วยแบกโลกใบใหญ่ในวันที่เราพร้อม ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว ไม่ได้แปลว่าเราจะนั่งนิ่ง ๆ ไม่ทำมาหากินครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวด้วยจังหวะที่เสถียร เหมือนนักเดินไต่ลวด ที่สายตาจดจ่ออยู่กับเชือกตรงหน้า ไม่ใช่มองลงไปที่เหวข้างล่าง เขาขยับตัวตลอดเวลาเพื่อเลี้ยงสมดุล แต่ข้างในใจเขาต้องนิ่งสนิท เพราะถ้าวอกแวกด้วยความกลัวเพียงนิดเดียว เขาจะร่วงหล่น ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ อยากให้คุณลองสร้างพิธีกรรมความนิ่งเล็กๆ ในแต่ละวัน อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงครับ แต่เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณจะตัดขาดจากโลกภายนอก เช่นการชงกาแฟตอนเช้าโดยไม่เล่นมือถือ การนั่งมองรถติดโดยไม่หงุดหงิด แต่ใช้เวลาสังเกตผู้คน หรือการอาบน้ำแล้วรับรู้แค่ความรู้สึกของน้ำที่กระทบผิว ช่วงเวลาเหล่านี้แหละครับ คือการสร้างสมอเรือทางใจ ที่ทำให้เรือลำเล็กของคุณไม่ถูกซัดหายไปในคลื่นพายุ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำแค่นี้แล้วจะรอดเหรอ ในเมื่อปัญหาเศรษฐกิจมันใหญ่โตขนาดนี้ เชื่อไหมครับว่า ในวิกฤตทุกครั้งที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ คนที่รอดมาได้และกลับมาแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ตื่นตระหนกที่สุด และไม่ใช่คนที่เก่งกาจที่สุด แต่คือคนที่ครองสติได้ดีที่สุด เพราะเมื่อใจนิ่ง ตาจะใส เมื่อตาใส เราจะเห็นช่องทางหนีทีไล่ที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะมัวแต่วิ่งวนด้วยความกลัว การรักษาใจให้สงบจึงไม่ใช่เรื่องนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์ทางธุรกิจของชีวิตที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปีนี้ เพราะความสงบคือสินทรัพย์เดียวที่เงินเฟ้อทำลายไม่ได้ และเทคโนโลยีมาแทนที่ไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคลื่นลมแรงเหลือเกิน ลองบอกตัวเองเบาๆสิครับว่า ฉันไม่จำเป็นต้องหยุดคลื่น ฉันแค่ต้องประคองเรือ และเรือลำนี้คือร่างกายและจิตใจของคุณที่ต้องการกัปตันที่สุขุม มากกว่ากัปตันที่สติแตก ในความนิ่งนั้นมีพลังมหาศาลซ่อนอยู่ครับ พลังที่จะทำให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินได้รอบคอบขึ้น พลังที่จะทำให้คุณรับมือกับดราม่าในที่ทำงานได้มีวุฒิภาวะ และพลังที่จะทำให้คุณมองเห็นความงามเล็กๆ น้อยๆ แม้ในวันที่ท้องฟ้าดูเหมือนจะเป็นสีเทาไปหมดแล้ว เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ส่วนสุดท้ายของการสนทนาในวันนี้ ซึ่งผมอยากจะชวนให้คุณลองสำรวจลึกลงไปอีกนิดครับว่า ในความนิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นนี้ เราจะใช้มันเป็นอาวุธลับ เพื่อเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเข้าใจได้อย่างไร โดยไม่ต้องฝืนใจตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว
การเดินทางผ่านความไม่แน่นอนของปี สองพันยี่สิบหก สิ่งที่ยากที่สุดอาจไม่ใช่การต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง แต่คือการต่อสู้กับเงาของปัญหาในจินตนาการ ที่เราฉายภาพซ้ำๆในหัว จนมันดูน่ากลัวเกินความเป็นจริงไปมาก เรามักจะถามตัวเองด้วยคำถามที่ขึ้นต้นว่า ถ้า อยู่เสมอ ถ้าเศรษฐกิจพังครืนลงมาล่ะ ถ้าฉันตกงานตอนอายุเท่านี้ล่ะ ถ้าสังคมมันอยู่ยากขึ้นจนฉันรับไม่ไหวล่ะ คำถามเหล่านี้เปรียบเสมือนหมอกควันที่หนาทึบ ที่บดบังทัศนวิสัยจนเรามองไม่เห็นทางข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว และเมื่อมองไม่เห็น สัญชาตญาณของเราก็สั่งให้เรากลัว สั่งให้เราเกรง และสั่งให้เราหยุดเดิน แต่ความจริงของชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงวันนี้ เคยบอกอะไรเราบ้างไหมครับ ลองมองย้อนกลับไปดูรอยเท้าของตัวเองบนเส้นทางที่ผ่านมาสิครับ คุณผ่านปีที่เลวร้ายที่สุดมาแล้วกี่ครั้ง คุณผ่านช่วงเวลาที่เงินในบัญชีเหลือศูนย์มาแล้วกี่หน คุณผ่านค่ำคืนที่นอนร้องไห้เพราะคิดว่าชีวิตจบสิ้นแล้วมาได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา และไม่ได้อยู่ที่ว่าเศรษฐกิจตอนนั้นดีหรือแย่ แต่มันอยู่ที่ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ไม่ยอมแพ้ ในเวอร์ชั่นที่กัดฟันสู้ยิบตา แม้มือจะสั่น ในเวอร์ชั่นที่ค่อยๆ แก้เชือกที่พันกันยุ่งเหยิงออกทีละปม อย่างใจเย็น ความมั่นใจในการรับมือกับปี สองพันยี่สิบหก จึง ไม่ได้เกิดจากการที่เรามีคำตอบสำเร็จรูปสำหรับทุกปัญหาในอนาคต แต่มันเกิดจากความวางใจ วางใจในศักยภาพการปรับตัวของตัวเอง วางใจในสติปัญญาที่จะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อใจสงบ และวางใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมีหนทางไปต่อเสมอ เหมือนน้ำที่ไหลผ่านโขดหิน ในโลกที่ผันผวน คนที่มีความสุขที่สุด ไม่ใช่คนที่มีแผนสำรองเยอะที่สุด แต่คือคนที่ยืดหยุ่นที่สุด คนที่เปรียบตัวเองเหมือนต้นไผ่ที่ลู่ไปตามลมพายุจนเกือบติดพื้น แต่ไม่เคยหักโค่น และพร้อมจะดีดตัวกลับมายืนต้นตรงตระหง่าน ทันทีที่ลมสงบ ความนิ่งที่เรากำลังฝึกฝนกันอยู่นี้ จึงไม่ใช่ความแข็งกระด้างแบบกำแพงหินที่รอวันพังทลาย แต่คือความอ่อนโยน พลิ้วไหว แต่อย่างรากลึก ผมอยากจะชวนให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่า ความไม่รู้ดูใหม่ครับ เรามักถูกสอนให้กลัวความไม่รู้ แต่ในความเป็นจริง พื้นที่ของความไม่รู้เนี่ยแหละครับ คือพื้นที่ของความเป็นไปได้ ถ้าเรารู้อนาคตล่วงหน้าทุกอย่าง ชีวิตคงน่าเบื่อและไร้ความหมาย ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและสังคม ในอีกมุมหนึ่ง มันคือช่องว่างที่เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้น โอกาสที่เราอาจจะได้เจอเส้นทางอาชีพใหม่ ที่เราไม่เคยคิดฝัน โอกาสที่จะได้พบมิตรภาพใหม่ๆ ในกลุ่มคนที่ช่วยเหลือกัน หรือโอกาสที่จะได้ค้นพบความสุขในรูปแบบที่เรียบง่ายขึ้นกว่าเดิม การรักษาใจให้สงบท่ามกลางพายุ คือการอนุญาตให้ตัวเองรอเป็น รอให้ฝุ่นจางลงก่อนค่อยตัดสินใจ รอให้อารมณ์เย็นลงก่อนค่อยพูด รอให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดก่อนค่อยก้าว การรอคอยไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือยุทธศาสตร์ของนักล่าผู้ชาญฉลาด ที่ไม่เปลืองแรงวิ่งไล่เงา แต่เก็บแรงไว้ตะครุบโอกาสที่ใช่ในจังหวะที่เหมาะสม และในขณะที่คุณกำลังประคองใจให้ผ่านพ้นคืนนี้ไป ท่ามกลางข่าวสารที่ถาโถม และความกังวลที่ยังเกาะกลุ่ม ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่า คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดในโลก นั่นคือห้องภายในใจของคุณเอง ห้องที่มีแค่คุณเท่านั้นที่ถือกุญแจ ข้างนอกหน้าต่างห้องนั้น พายุอาจจะยังพัดกระหน่ำ ฝนอาจจะยังตกหนัก แต่ภายในห้องนี้ อากาศยังอบอุ่น แสงไฟยังนวลตา และเก้าอี้ที่คุณนั่งก็ยังคงมั่นคง คุณปลอดภัยครับ อย่างน้อยที่สุดก็ในวินาทีนี้ ในลมหายใจเข้าและออกครั้งนี้ คุณยังปลอดภัย และตราบใดที่คุณยังรักษาพื้นที่ห้องเล็กๆ นี้ได้ ไม่ว่าโลกภายนอกจะบิดเบี้ยวไปแค่ไหน คุณก็จะยังมีที่ให้กลับมาพักพิง เพื่อซ่อมแซมหัวใจได้เสมอ สุดท้ายนี้ แทนที่จะถามตัวเองว่า ปีหน้าจะแย่แค่ไหน หรือฉันจะรอดไหมถ้าทุกอย่างพัง ผมอยากฝากคำถามหนึ่งไว้ให้คุณลองถามใจตัวเองเบาๆ ในความเงียบก่อนนอนคืนนี้ครับ คำถามที่อาจเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเชื่อมั่นลึกๆ ถ้าเราเลิกพยายามแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แล้วเหลือมือไว้ประคองแค่ใจดวงเดียวให้มั่นคง คุณคิดว่าพายุลูกไหนจะทำอันตรายคนที่มีสติและรักตัวเองมากพออย่างคุณได้จริง ๆ หรือครับ ลองปล่อยให้คำตอบนั้นค่อยๆ ผุดขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกเบาสบายที่ค่อยๆ แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย คุณเก่งกว่าที่คุณคิด และคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณรู้สึก ปี สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นปีที่ท้าทาย แต่มันจะไม่มีวันเอาชนะใจที่นิ่งสงบของคุณได้ครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ ถ้าตอนนี้ทำให้ใจคุณเบาลงได้สักนิด หรือเห็นทางชัดขึ้นอีกหน่อย อย่าลืมกดติดตามเมืองใหญ่ใจบาง ไว้เป็นที่พักใจของคุณในวันที่เหนื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ